แล้วจะเป็นแบบเวอร์ชั่นครับได้ทุกอย่างเลยครับ ได้ทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลย นี่ ได้ทุกอย่างเลย นี่ครับ ทุกอย่างเลยครับ แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่ง นี่มันไม่มีปีกเลดวิง ได้หนึ่ง นี่ครับ ไม่มีปีกเลดวิง ทั้งหมดนี้ไม่มีปีกเลดวิงนะครับ อืมครับ หาอะไรกันเชิญเล่นดีกว่า อืม ไม่เอาอันนี้ที่อันนี้นี่คืออะไรวะ ไหน คืออะไรวะ นี่มันคืออะไร อาไป แล้วก็มา แล้ว นี่บอสอายมาเอาเอาใช้ไม่ได้เออใช้เอาเอา ทำอีกอัน เลือดยังน้อยอยู่ อ้าว อ้าวอยู่ไหนล่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะมันจะกินอ่ะกินนะจะกิน อืมหล่อจังเลย เลือกอะไรดี ลองดูสิ อุ้ยอะไร อุ้ยอะไรวะ อุ้ยหลบระวังแขน ย่าหลบระวังแขนเด็กหมดใหญ่ เอ้ยนี่ไหนสวนจังวะ เออ อืมอืม อืม อืมอย่าสิเอ้ยเหลือหัวใจเดียว หัวใจเดียวหัวใจเดียวไม่ ไม่ อ่า อ่า ย่าหืมหัว อ้ายตาย ตาย ตาย ไม่ ต่อไป อันนี้บ้าง นี่นะครับ อ้าว อ้าวทำไมเอา ทำไม ไม่ เอานี่ดีกว่า ดอลลี่ ออกไป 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 นี่ซูเปอร์คิงสลามดีกว่า นี่ คิงสลามออกมา เร็วๆนี้วันนี้วันนี้เร็ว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  แล้วมีแมลงตอมเราอยู่ก็ไม่รู้ว่าอะไรหรอก ไหนเราอยู่ไหน คิงสลาเอ้า นี่ไงคิงสลาม ยาย นี่อะไรอยู่ด้านใน เฮ้ยหัวเป็นอย่างนี้ เฮ้ย หัวเป็นนี้ใจ ใช้ได้เลยหัว หัวสลาม ก็ สำหรับคลิปนี้นะที่สู้กับบอสไปนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าไม่รู้ยังทำอะไรครับ แต่สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย